รักลุงพลไม่หวังเงินทอง สหายลุงพลงานเข้า ถูกแฉรุมดูดทรัพย์ เจ้าตัวโต้ ไม่จริง คบหาไม่เคยหวังสิ่งของ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี เดินทางไปที่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร ได้พบกับนางนรินทร์ เงินนาม หรือป้าถอน ให้สัมภาษณ์กรณีเพจ อย่าหาทำ อ้างว่าป้าถอนและป้าจำลองเป็นคนขี้ขอ ป้าถอนกล่าวว่าประเด็นนี้ตนยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ที่ผ่านมาหากว่ามีคนเอาข้าวของมาให้ลุงพล ตนก็ไม่เคยขอ แค่เคยพูดกับป้าจำลองว่าเขาจะแบ่งเราไหม เวลาชาวบ้านเอามาให้ ตนไม่ได้ยื่นมือขอแต่อย่างใด ส่วนประเด็นที่ว่าตนตีสนิทกับลุงพล เพื่อเอาความลับไปบอกแม่น้องชมพู่และตำรวจนั้น ตนขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตนกับลุงพลอยู่ด้วยกันมานาน ตั้งแต่ลุงพลมาเป็นเขยที่บ้านกกอก กรณีนางปิ่น นามสมมุติ ออกมาเปิดเผยพร้อมภาพนิ่ง ทีมค้นหาชมพู่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา จำนวน เจ็ด คนที่ขึ้นไปหาน้องชมพู่ชุดแรกๆ ที่ขึ้นเขาภูเหล็กไฟ แล้วไปอยู่จุดที่ใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุดนั้น นางเพลงนามสมมุติ ชาวบ้านชุดที่ขึ้นไปพร้อมกับนางปิ่นเปิดเผยว่าทีมของตนอาจไม่ใช่ทีมแรกที่ขึ้นไปถึงบริเวณด้านบนของภูเหล็กไฟ เพราะเนื่องจากตอนที่ทราบข่าวว่าเจอน้องชมพู่อยู่ที่โรงเรียนกกตูม มีกลุ่มคนที่เดินสวนลงมา ซึ่งสังเกตว่าเป็นกลุ่มผู้ชาย แต่ในกลุ่มนั้นไม่ได้มีพ่อของน้องชมพู่ลงมาด้วย แต่ด้วยช่วงเวลาที่ผ่านไปนาน จึงจำไม่ได้ว่าใครสวนทางลงมาบ้างจากนั้นก็เดินลงมาตามทาง มาเจอชาวบ้านอีกหลายคน ทั้งคนกกตูมและกกกอก แต่สำหรับต้นเสียงที่พูดขึ้นมาว่า เจอชมพู่แล้ว ตนไม่รู้ว่าใครเป็นต้นเสียง หรือเริ่มพูดก่อน แต่ตอนนั้นก็เริ่มพูดกันหนาหูแล้ว จึงทำให้ทุกคนรีบลงมาจากเขา นางเพลงบอกว่าตอนขึ้นไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดินไปถึงจุดไหน เพราะมีลักษณะเดินตามกันไป แต่เพิ่งมาทราบว่าด้านบนคือจุดที่พบศพน้องชมพู่ ซึ่งหากเป็นไปได้ ถ้ารู้ก่อนล่วงหน้าก็คงมีคนขึ้นไปถึงด้านบน จนกระทั่งเจอศพน้องก็ได้ ส่วนกรณีคลิปเสียงผู้ใหญ่บ้านที่มีการคุยกับหญิงสองคน นางเพลงบอกว่าตนรู้สึกเป็นห่วงผู้ใหญ่บ้าน และเป็นห่วงครอบครัวของน้องชมพู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงถูกแอบอัดเสียงซึ่งส่วนหนึ่งคงเกิดจากความอึดอัดใจที่โดนทางอำเภอบีบ หรือกระแสกดดันในหมู่บ้านอีก ทำให้ต้องหลุด หรือเล่าเรื่องราวเหล่านั้นออกไป สำหรับบรรยากาศที่บ้านกกอกตอนค่ำของวันนี้ คือวันที่หนึ่งตุลาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงา เนื่องจากชาวบ้านต่างพากันเข้านอนแล้ว และจากการสอบถามข้อมูลชาวบ้านส่วนใหญ่ ก็มีความสนใจที่จะรอฟังแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ ว่าคดีของน้องชมพู่จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมาณที่นี้ค่ะ